สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนแลงๆมื้อนี้เนาะคุณตาวิถีไทยก็กินข้าวน้ำซ้ำปลาเสร็จแล้วก็พามาเบิ่ง ต้นไม้มงคลเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> คุณตาวิถีไทย วันนี้เย็นๆนี้มีอะไรจะมาโชว์อีกเพิ่นว่า โอ้มีแต่แนวงามๆแท้เบื้องหลังของคุณตานี่ <laughs> มีแต่ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยเพิ่นว่า เบิ่งนู้นนี่เบิ่งนู้นนี่ท่านผู้ชม เบิ่งกันชัดๆเบิ่งกันจะๆ เขาบอกว่าอันนี้แหละก็คือลิ้นมังกรด่าง ที่คุณตาวิถีไทย เข้าไป search เบิ่งในเน็ตนะ search เบิ่งในเน็ต โหแม่นอีหลีบอกถ้าเป็นลิ้นมังกรด่างนี่ถือว่าสุดยอดเลยได้สุดยอดเลยได้คุณตาเอ้ยเบิ่งนู้นนี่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 สิบ่ให้คำว่าด่างแบบไหนเพราะว่ามันเป็นสีขาวๆสีด่างๆนี่แต่ว่ามันสิบ่เป็นวงเป็นวงเป็นวงเป็นอย่างคือต้นอันนี้เนาะ สิบ่ด่างสิบ่ด่างแบบนี้สิบ่ด่างแบบนี้ แต่จะเป็นเส้นๆขึ้นนะเป็นเส้นๆขึ้นเห็นไหมนี่ เส้นสีขาวเส้นสีเขียวสีขาวสลับกันนะสีขาวสีเขียวสลับกันลิ้นมังกรด่างปาทิโทคุณตาวิถีไทย มื้อนี้คือได้ของดีมาโชว์แท้ <laughs> ป่า ลิ้นมังกรด่าง เพราะว่าเห็นใดๆจังว่าจังสั้น บางคนก็บอกว่าต้นอันนี้น่ะปลูกไว้ไม่เฉพาะแต่ว่าเป็นไม้มงคลเท่านั้นคุณตาวิถีไทย เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยเพิ่นว่าเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะ เห็นบอกเวลาที่เขาเอาไปประดับไว้ที่โรงแรมนี่เวลาผู้จัดการเพิ่นซื้อไปเพิ่นก็สิเอาไปไว้ที่โรงแรมในห้องที่แบบ หน่วยตุ๊กกระจกที่แบบนั่งกินข้าวเนาะด้านนอกก็สิมีพวก ต้นไม้มงคลอะไรต่างๆนี่ อยู่บริเวณรั้วด้านนอกกระจกด้านนอก แขกไผไปมาช่วงเวลานั่งกินข้าวกินอย่างนี้ก็สิเห็นต้นไม้อันนี้ มันก็สิงามเจริญหูเจริญตากินข้าวได้หลายนะเวลาที่แขกกลับไปเวลาที่แขกกลับไปนี่โอ้ โอ้ very good very good ฝรั่งมังค่าคือกันช่วงที่บ่ได้ติดโควิดเนาะช่วงที่บ่ได้เป็นโควิดอันเข้ามา นี่ เดี๋ยวไอจะกลับมาอีกนะโรงแรมนี้ว่าซั่น very good เพราะว่ากระเจ้ามักต้นไม้ มักที่อะไรที่มันเป็นธรรมชาตินี่ บ่แม่นว่าไปแหละสิเห็นแต่กำแพงเห็นกระจกนะบ่มีหยัง แต่ว่าโรงแรมของผู้จัดการท่านนี้นี่เพิ่นสิเอาไปปลูกไว้เนาะปลูกไว้แล้วเวลาช่วงคนที่ไปสัมมนาไปวิชาการอะไรนี่ เวลาที่พักช่วง Coffee Break นี่เพิ่นก็สิลงมากินข้าวมากินอาหารว่างเนาะ ก็สิเห็นต้นไม้ที่ปลูกไว้ข้างๆโรงแรมนอกกระจกเนี่ยสวยงามมีแต่ต้นไม้งามๆนะ <laughs> ผู้จัดการนี่เอามาปลูกไว้ ล่อให้ลูกค้านี่ติดใจนะลูกค้ากับบังเอิญ เป็นคนที่ชอบโอ้นกท่านผู้ชมมาแล้วได้ มาแล้วพูนะผู้ ป้าผู้เทิงกกไม้เทิงสายไฟนะ มาห้องประกอบ เสียงบรรยายของคุณตาวิถีไทยเนาะ <laughs> ได้เวลา เมื่อสักครู่ก็ไปเอากะเพราอยู่ต้นนั้นเนี่ยกะเพราอยู่นะ ใบกะเพรา กระปอมตัวนะยังอยู่ท่านผู้ชมเลย กระปอมแดงแต่รู้สึกว่าเธอจะโตขึ้นเป็นหนุ่มแล้วนะเบิ่งนี่สังเกตหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มแล้ว เพราะว่า คุณตาวิถีไทยเห็นเราเต้นออกจากนี่เต้นออกจากตอไม้ตัวนี้ขึ้นไปสู่ตัวนั้นโห เป็นหนุ่มแล้วหรือเธอคิดอยู่ในใจนะ แสดงว่าเราก็สิหากินหาอยู่แถวๆนี้นะลบเฮานะเวลาที่คุณตาวิถีไทยมารีวิวต้นไม้นี่ก็สิโดดไปโดดมาลี่ <laughs> เริ่มเป็นหนุ่มแล้วก็เริ่มอยากมีความอยากกลัวอยากย้านเนาะ ธรรมดาธรรมดา ของ กระป๋อม สิอยู่แถวนั้นล่ะ ก็บ่เป็นหยัง ผู้จัดการมาเห็นคลิปนี้เพิ่นก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย ลิ้นมังกรที่ผมมีนะก็มีอยู่หลายสายพันธุ์อยู่ แต่ที่คุณตาเอามารีวิววันนี้เพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรกเพิ่นว่า <laughs> นี่กำลังสิแตกเงาเล่ากอออกนี่1 2 3 4 5 5โอ้มาคุยกันอยู่ใกล้ๆนี่ได้ ท่านผู้ชมเอ้ยนี่เห็นบ่ มาคุยกันใกล้ๆเอ้ยคุณตาวิถีไทย มารีวิวอีกแล้วเพิ่นว่า <laughs> เอาคุยกัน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 นะคุยกัน บาทนี้คุณตาวิถีไทย ก็เลยบอกว่าผู้จัดการ เดี๋ยวจะแบ่งให้ต้นหนึ่งนะผู้จัดการนะโอเคโอเค เดี๋ยวถ้าหากว่า อาจจะมีเถ้าแก่ร้านทอง มาขอจองด้วยแล้วก็อาจารย์ที่เอาไปทำ เพื่อคนอื่นว่าง่ายๆไปที่เสียเอาไปเฮ็ด วัตถุมงคลนี่ก็สิมีนะมีก็เพียงพออยู่ นะเพียงพอในการ1 2 3 4 5 5ต้นพอดี <laughs> พอดี ทางนายเถ้าแก่ ห้างทองก็คอมเมนต์เข้ามาคุณตาวิถีไทยครับ ผมถูกต้องแล้วล่ะผมขอต้นหนึ่งนะเพิ่นว่าขอต้นหนึ่งต้นไหนก็ได้เพราะว่าอันเนี้ยสองถุงนี่ถือว่าดังแล้วนะได้ออก YouTube ของคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> ตัวไหนก็ได้เพิ่นว่า ส่วนอาจารย์ก็แท็กเข้ามาอีกนะอาจารย์ก็ดีโห ให้ลูกศิษย์ไปเบิ่งพร้อมกันเลยทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์นะ ตอนเย็นนี้คุณตาวิถีไทยเอาลิ้นมังกรมานะ ลิ้นมังกรด่างสีขาวด่างนี่มังกรดาบเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ขอเพิ่นต้นหนึ่งเด้อว่าซั่นแท็กไปทางล่างอาจารย์ คุณตาวิถีไทยอาจารย์ขอต้นหนึ่งเพิ่นว่า ได้การได้การครบ บัดนี้อาจารย์ที่อยู่ในห้องเรียน ระดับประถมเนาะประถมนี่ก็สิมักเกี่ยวกับวาดรูปวาดหยังนะวาดรูปวาดอะไร คุณครูก็ยกกระถางลิ้นมังกรด่างสีขาวดาบเงินอันนี้เข้ามา นักเรียนวันนี้คุณครูจะพาพวกเธอวาด ต้นลิ้นมังกรนะที่มีชื่อว่านี่ลิ้นมังกรด่างนี่ขาวสีเงินนี่สีขาวเงินนี่โอ้นักเรียนมักนักเรียนตื่นเต้นขนาด เวลาที่คุณครูยกขึ้นมานะคือนักเรียนนี่สิบ่ซ้ำกันเวลาที่นักเรียนขึ้นไปถึงป.1 ก็ขึ้นป.2 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ไปเรื่อยเนาะแล้วก็ไประดับมัธยมไประดับมหาลัยเวลาที่สับเปลี่ยนนักเรียนมาในแต่ละปีแต่ละปีนี่นักเรียนก็สิบ่คุ้นเคยกับต้นไม้ก็จะมีความแปลกใหม่ตลอดแต่คุณครูนี่รู้แล้ว แล้วก็เป็นเรื่องเก่าๆที่คุณครูเอามาเล่าให้นักเรียนคนใหม่ฟังเรื่อยๆเล่าไม่ยังเกาะ ขวดเก่าเล่าใหม่ ปฏิโทเปรียบเทียบถึกอย่าบอกคุณตาวิถีไทย <laughs> หรือว่าเหล้าเก่าในขวดใหม่ <laughs> เอามันยังเกาะเอาบทเรียนเก่าๆนี่มาสอนให้นักเรียน ซึ่งยังไม่รู้นี่ เขาเรียกว่าเอาบทเรียนเนี่ยมาสอน พฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนักเรียนวาดนะวาดเขียนระบายสีด้วยความ ชื่นใจนะด้วยความชื่นใจ และก็สนุกสนานกับการระบายสีมาก เวลากลับไปโรงเรียน เวลากลับจากโรงเรียนไปให้ผู้ปกครองดูมีรายชื่อของตัวเองพร้อมเขียนลงไปรายชื่อคุณครูนะ แล้วก็เอาไปให้ผู้ปกครองดูโอ้ผู้ปกครองทึ่ง นักเรียนวาดได้อย่างไรสวยงามมากค่ะลูกเพิ่นว่า นี่ลิ้นมังกรด่าง พอผู้ปกครองหุ่นจักซื้อย้อนคุณครูให้นักเรียนเขียนข้างล่างใต้ภาพ ลิ้นมังกรขาวด่างดาบเงินว่าซั่นโห คุณครู ดีละเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์เราไปตามหาต้นนี้กันเพิ่นว่าที่ร้านขายต้นไม้ <laughs> เอาพานักเรียนพา ลูกไปหาซื้อต้นไม้มาปลูกที่คุณครูสอนนะโอ้ได้การได้การสุดยอดมาก บัดนี้ระดับมหาลัย ระดับมหาลัยก็คือ คณาจารย์นี่ยกต้นไม้อันนี้เข้ามาในห้องเรียนนะมันเป็นห้องแลบเด้ระดับมหาลัยนี่ต้องเป็นห้องแลบห้องทดลองห้องยังไปสิบ่แม่นนั่งโต๊ะเรียนเหมือนนักเรียนชั้นประถมสิบ่ได้นั่งเรียนนะ เป็นนั่งแบบเป็น ด้านหน้าก็จะเป็นโต๊ะสิมีขวดแก้วขวดโลขวดหยังหรือว่าเป็นห้องที่แบบต้องทดลองอ่ะ ห้องวิทยาศาสตร์ คุณครูยกต้น อาจารย์ยกต้นลิ้นมังกรดาบเงินอันนี้ด่างอันนี้เข้ามา นิสิตนักศึกษาโห คุณครู เอาต้นอันนี้มาบางคนก็หุ่นจักบางคนก็บ่หุ่นจักนะบางคนรู้จักตั้งแต่ชั้นประถมที่คุณครูเอามาให้ระบายสีเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะตอนที่อยู่ประถมคุณครูเอามาให้วาดเอามาระบายสี จำได้ขึ้นใจเลยบ่มีลืมนะบ่มีลืมแม้นว่าจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดจะเรียนอยู่ในระดับชั้นใด ก็จำจื่อได้ว่าอันนี้คือลิ้นมังกรขาวด่างดาบเงิน ที่คุณครูเอามาให้ระบายสีและก็เขียนชื่อลงไป ชื่อแม้กระทั่งชื่อภาษาอังกฤษก็ยังจำได้ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเวียดนามภาษาไทย ภาษาจีนคุณครูให้เขียนได้ในชั่วโมงภาษา <laughs> โอ้คุณจัก ตั้งแต่ยังอยู่ประถมที่คุณครูเอามาให้วาดนะมาถึงขั้นนี้ คุณครูเพิ่นเสียมาให้ทดลองเกี่ยวกับการขยายพันธุ์นะการเอานี่ต้นอันนี้มาตัดแต่งพันธุกรรมโหมาตัดแต่งเลยบอกคุณครูระดับนี้ต้องเอามาวิเคราะห์วิจัยเอามาเบิ่งว่าเอาส่วนไหนไปเป็นยาได้ไหมเป็นสมุนไพรหรือเปล่าเอามาสกัด โห ระดับนี้ต้องเอาไปใส่ขวดสะเหล่านะหรือว่าเอาไปขยายพันธุ์ด้วยเนื้อเยื่อนะขยายพันธุ์พืชด้วยเนื้อเยื่อปาที่อาจารย์ที่อยู่ทางเชียงเหนือทางเหนือนะเอามาลงรีวิวและก็ได้เอามาเผยแพร่ให้ ผู้ที่สนใจได้ติดตามได้ทำตามนะโอ้ได้การระดับนี้ มีหลายคนบอกว่า ต้นนี้เป็นสมุนไพรได้เพิ่นว่า แต่ คุณตาวิถีไทยก็ยังบ่รับรองนะยังบ่ชัดเจนต้องไปเบิ่งใน YouTube หลายๆคนหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่ทำนะ มันก็จะเป็นมันก็สิได้อยู่เพราะว่าโบราณเพิ่นก็บอกว่าบอกต่อๆกันอยู่ว่าต้นนี้เนี่ยลิ้นมังกรนี่ บ่ว่าสิเป็นสายพันธุ์ใดเพิ่นเว้ามานะลดความดันเพิ่นเว้าเอ้าอีหลีบอกโดยเฉพาะคุณตาเจ้ยที่อยู่ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะอยู่หมู่7นี่ อยู่หมู่3หมู่3โห แก้ความดันได้หลานเอ้ยเราวะ หานเฮาก็ฟังไว้แต่ส่วนใหญ่แล้วเฮาก็กินยาโรงพยาบาลเนาะไปหา เป็นความดันเป็นเบาหวานนี่ไปหาหมออย่างเดียวสมุนไพรแทบจะไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> คงจะมีชื่ออยู่ในตำนาน มีชื่ออยู่ในตำรายาสมุนไพรโบราณเนาะแต่ส่วนว่าสิเอามาใส่มากินแต่มีฟ้าทลายโจรนี่เอามาใช้ได้มาต้มมายังกินได้นะอันนี้มันเห็นเชิงประจักษ์ก็คือว่ามันขม โบราณเพิ่นว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา นะ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ท่านผู้ชม เบิดหรือยัง คนที่ไปสมัครงานบ่นี่ยังอีกผู้นึงไปสมัครงาน ผู้จัดการโรงแรม เพื่อนก็บอกว่าเอาทั้งสองท่านนี้นั่งลง ให้คนที่ด้านซ้ายนี่พูดก่อนว่า ลิ้นมังกรนี่ มีสรรพคุณอะไรบ้างเพิ่นว่ามีประโยชน์อะไรบ้างเอาว่าง่ายๆเอาต้นเดียวนี่ ผู้จัดการโรงแรมเอาต้นไม้มาเพื่อที่สิสอบสัมภาษณ์ <laughs> ปานสัมภาษณ์เข้าทำงานมอเกษตรเนาะท่านผู้ชม <laughs> บสั้นก็เข้าไปทำงานในสวนพฤกษศาสตร์อะไรสักแห่งหนึ่งโอ้ผู้จัดการนี่สิให้เข้าทำงานโรงแรมหรือสิให้เข้าทำงานสวนไม้มงคลหรืออะไรเพิ่นว่า คิดอยู่ในใจนะคนที่มาสัมภาษณ์ คนนี้รู้ดีเพราะว่าตั้งแต่สมัยประถมนักเรียนตอนที่เป็นอยู่นักเรียนอยู่ในห้องเรียนนี่ คุณครูเอามาให้วาดเอามาให้เขียนเอามาให้ระบายสีสีหนจักชื่อนะลิ้นมังกรขาวด่างครับผู้จัดการมีสรรพคุณทางด้านอย่างน้อยก็เป็นไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศหลายขั้นบางทีก็บอกว่าเป็นไม้ ที่สมุนไพรด้วยว่าซั่นโหผู้จัดการโหได้การคนนี้ตึกเลย คนนี้มาเอาคนนี้ว่ายังไงคนนี้งง บทจักฮอตซื้อต้นไม้อันนี้ เห็นอยู่ที่บ้านมีอยู่ในใจไม่รู้จักครับผู้จัดการ ไม่รู้จักครับ แต่คุณพ่อปลูกไว้อยู่นะผมไม่รู้ผมไม่ได้สนใจ เห็นอยู่คุณพ่อปลูกเพิ่นว่าอันนี้เห็นตั้งยังน้อยๆคนนี้นะเอามาพ่อพาไปซื้อพร้อมมาปลูกพร้อมนะเต็มสวน <laughs> เพิ่นยังเอาวิดีโอที่เพิ่นถ่ายรูปอันนี้นี่ต้นอันนี้มาให้ผู้จัดการเบิ่งนี่ผู้จัดการที่บ้านผมปลูกไว้เยอะเลยหลายสายพันธุ์ด้วยว่าซั่นโหผู้จัดการ ทั้งไอ้อะไรนะลิ้นมังกรที่เป็นครีบปลาวาฬลิ้นมังกรด่างสีทองลิ้นมังกรเขียวมรกตเพิ่นว่าโหมีหลายสายพันธุ์ขนาด ผู้จัดการโอเค งั้นพวกเธอกลับไปก่อนนะเดี๋ยวผู้จัดการจะโทรหาทีหลังอีกทีหนึ่งนะให้ผู้จัดการพิจารณาก่อนพอกลับไปปุ๊บ ผู้จัดการโทรหาคนนี้เลย สวัสดีครับ ผมผู้จัดการโรงแรมนะที่คุณมาสอบสัมภาษณ์เมื่อตอนกลางวัน ที่มีต้นลิ้นมังกร ที่เอาวิดีโอมาให้ผู้จัดการดูนี่ พรุ่งนี้มากรอกใบสมัครเป็นพนักงานโรงแรมได้ว่าซั่นโหบ้าทิโทเพิ่นหาคนถูกใจได้แหละ เป็นทั้งพนักงานโรงแรมและก็เป็นคนที่ต้องดูแลต้นไม้มงคลที่อยู่บริเวณรอบๆโรงแรมด้วยเพิ่นว่าอันนี้คือจุดประสงค์ของผู้จัดการบ่แม่นว่ามาแค่ดูแลต้องดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นบอกว่าโรงแรมคือบ้านของเราเพราะฉะนั้นและก็ลูกค้าคือ คนที่เอาเงินมาให้เฮา เฮาต้องสร้างความสุขให้เขาว่าซั่น <laughs> โดยการสร้างบรรยากาศให้เหมือนบ้าน ปฏิโทได้การ นายห้างทอง ได้ไปเหมือนกันหนึ่งต้นปลูกไว้ในกระถางมังกรนะในกระถางมังกรบอกว่า อันนั้นคุณตาวิถีไทย ตั้งแต่ผมได้ลิ้นมังกรนี่สีขาวด่างดาบเงินนี้มาปลูกไว้นี่โหมีแต่คนสนใจเข้ามาเบิ่งแล้วก็เลยเข้ามาซื้อทองพร้อมมาสั่นโหได้การ เป็นต้นไม้ที่เรียกลูกค้าได้ดีมากเพิ่นว่า <laughs> นอกจากจะเป็นมังกรที่เสริมเสน่ห์เสริมมงคลแล้วนะฟอกอากาศอีกด้วยว่าซั่น นายห้างได้การอาจารย์ ได้ไปต้นหนึ่งคือกันนะเพิ่นก็เอาไปทำเกี่ยวกับเครื่องรางวัตถุมงคลนั่นแหละไป ลิ้นมังกร เป็นต้นไม้ มงคล เวลาถ้าหากว่าเอาไปประกอบเป็นวัตถุมงคลแล้วเนี่ยกะสิเหตุให้คนที่มีวัตถุมงคลที่ประกอบด้วยลิ้น มังกรนี้นะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีวาสนานะใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครก็อยากจะช่วยเหลือโอ้เวลาเจ้าเว้ามานี่ ข่อยเสื้อเบิดนะเจ้าเป็นคนที่เป็นน่านับถือนะ เว้าอย่างมานี่มันมีหลักการมีเหตุผล เพราะฉะนั้นแล้วนี่ ลิ้นมังกรนี่ออกฤทธิ์แล้วออกฤทธิ์แล้วนะ มีเว้าจาออกไปนี่สิมีคนเชื่อคนถือคนเคารพนับถือคนเมตตาคนนิยมชมชอบ ในคำเว้าคำจา <laughs> อาจารย์เว้านะแต่ เพิ่นก็มีกุศโลบาย แม้นว่าอาจารย์จะเอา ลิ้นมังกรอันนี้มาประกอบเป็นมวลสารวัตถุมงคลเข้าพิธี3 วัน 3 คืนก็ดีก็จริง แต่พวกเธอจะต้องอยู่ในศีลกินในธรรมเป็นคนดี สิ่งที่ได้ไปจึงจะมีฤทธานุภาพเพิ่นว่าโหโหโหอาจารย์เราก็มีแนวสอนนะมีกุศโลบายสอนให้ลูกศิษย์ ได้วัตถุมงคลไปแล้วก็ต้อง อยู่ในถือคตปฏิบัติธรรม เนาะ <laughs> เบิดหรือยังบัดนี้คุณยาย ผู้จัดการเพิ่นหลังจากที่รับสมัครลูกน้องได้แล้วก็พาลูกน้องไป นั่งกินข้าวที่ร้านคุณยายเนาะร้านกับข้าวที่อยู่ข้างๆโรงแรม คุณยาย วันนี้ ผมเห็นคุณตาวิถีไทยรีวิวต้นลิ้นมังกรดาบเงินนี่ลิ้นมังกรด่างนี่ผมก็เลยสั่งซื้อมา ดีอยู่บ่คืออยู่บ่ยาย ยายก็เห็นคือกัน ดีใจด้วยนะว่าซั่น <laughs> ที่ผู้จัดการได้ของดีนะของดี อยากหน่อยยายลักกันย่างไปข้างหลังเฮือน ยกกระถางอันนี้ลิ้นมังกรดาบเงินสีขาวด่างนี่เข้ามา ที่บ้านยายก็มีเหมือนกันเอ้ายายไปเอามาแต่ใส่เพิ่นตกใจนะแปลกแปลกคือกันเป๊ะเลยสายพันธุ์อันเดียวกัน คุณตาวิถีไทยมารีวิวเมื่อเดือนก่อนยายก็สั่งซื้อแล้วเพิ่นว่าอ้าวแม่นอีหลีบอกยาย <laughs> เป็นกอบักใหญ่นะของเพิ่นของคุณยายกอบักใหญ่ผู้จัดการอยากได้เพิ่มไหมว่าซั่นสายพันธุ์เดียวกับบ้านคุณตาวิถีไทยเลยเพิ่นว่า โอ้ได้การได้การคุณยายนี่เราทันเหตุการณ์เบิดนะ สั่งซื้อกับคุณตาวิถีไทย <laughs> สายพันธุ์เดียวกันเอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกผู้ทุกคน ทั้งห้องทดลองวิทยาศาสตร์ในระดับมหาลัยคุณครูที่เอาให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีต้นไม้เขียนชื่อภาษาต่างๆนะ รวมถึงคนที่ไปสมัครงานกับประสบผลสำเร็จ ที่รู้จักต้นไม้ลิ้นมังกรอันนี้นะ นายห้างทองในห้างก็เอาไปปลูกไว้หน้าใส่กระถางมังกรพร้อมไหนลิ้นมังกรนี่ต้องใส่กระถางมังกรเท่าแก่เว้า มันจังสิเหมาะสมกันเพิ่นว่า <laughs> ผู้จัดการก็เอาไปปลูกในข้างบริเวณรอบๆกำแพง ด้านที่มีตู้กระจกกินข้าวนะมันส่องออกไปเนาะส่องออกไป ด้านนอกก็เป็นสวนสมุนไพรเต็มคนก็เบิ่งมีน้ำพุพร้อมไหนมีน้ำพุมีทางเดินเวลาที่กินข้าวเสร็จแล้วถ้าบ่อิ่มหนำสำราญก็ออกไปข้างนอกนะออกไปข้างนอกไปเบิ่งสัมผัสบรรยากาศจริงๆก็สิมีทางย่างเลาะเบิ่งสวนไม้มงคลเพิ่นคุณตา เพิ่นได้มากับคุณตาวิถีไทยแล้วก็เฮ็ดเป็นสวนให้แขกได้เดินชมเพิ่นว่า ได้การ อาจารย์ก็เอาไป เฮ็ดวัตถุมงคลแจกลูกน้องนะป้าครบเบิดแหละครบบริบูรณ์เบิดแหละ ยังมีใครที่ยังไม่ได้ต้นมังกร นี่นกมังกรนะนี่ลิ้นมังกรนี่ เอาไปปลูกไว้จากกระถางได้น้อยเนาะไปหามาปลูกไว้ บางคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นนี้อยากได้เพิ่นว่าเอาบาทนี้ไปหามาคุณตาวิถีไทยก็แนะนำว่ามีจำหน่ายทั่วไปนะมีจำหน่ายทั่วไปไปหาเบิ่งเอาคลิปนี้ไปให้ในร้านขายต้นไม้มงคลก็ได้บอกว่านี่นี่นี่ที่คุณตาวิถีไทยรีวิวนี่อยากได้แบบนี้นี่นี่สีด่างแบบนี้เด้อนี่นี่บอกเราสีด่างแบบนี้เอาด่างเอาสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะ <laughs> ไม่สวยงามก็คล้ายๆคล้ายๆก็ได้ว่าคล้ายๆก็ได้เพราะ ธรรมชาติของลิ้นมังกรนี่ก็สิเป็น ที่มีความสวยงามฟอกอากาศเป็นไม้มงคลอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับมื้อนี้ พระเอกของเรื่องก็คือลิ้นมังกรด่าง ดาบเงินขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และก็สัมภเวสีผีวิญญาณชั่วร้ายต่างๆที่สิเข้ามากล้ำกลายเนาะขอให้พบแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต สำหรับแลงนี้ กินข้าวแซบนอนหลับฝันดีสุผู้สุคนเด้อขอบคุณมากสวัสดีครับ ท่านผู้ชม
ผู้ชุมนุมด้วยนะคะบรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามจากคุณเฟื่องพิทักษ์รายงานจากบริเวณถนนพิษณุโลกค่ะเชิญค่ะ